เห็น crocodile fish ไหมคะ It's too big นะคะ 1 meter นะคะ 1 meter crocodile fish. You can see it. When we want to see her, cannot see นะคะ Because she know we have camera นะคะ Fish, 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 fish. <laughs> นี่ปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนปลาชะโดนะคะ ปลาช่อนปลาชะโด อร่อยมากนะคะ กินอร่อยนะคะ ปลาช่อนปลานิลด้วยค่ะ ไม่เห็นละ